หน่อไม้หน้าแล้งนะคะ สับหน่อไม้หน้าแล้ง ยาวมากเลย ติดกับไม้ ติดกับไม้เลยนะคะ หักเอาแต่ปลายมัน ได้ปลายมันแล้วนะคะ ข้างล่างเอาไม่ได้ ชิดเกินไป ได้หน่อไม้แล้วนะคะ อันนี้หน่อไม้เรา ไผ่กิมซุงนะคะ ได้อีกแล้วนะคะ หน่อหนึ่ง ได้แกงแล้วนะคะ หักเอาแหนงมัน แหนงหน่อไม้ แหนงเล็กนะคะ หาอีกก่อนนะ สักหน่อสองหน่อ มีไหม กอหนา กอหนามากเลย เจอแล้วข้างใน โอ้โห ข้างใน ข้างในนะคะ ใหญ่มาก ออกอยู่ข้างในนู่นน่ะ นี่นะคะ จะเอาได้ไหมเนี่ย ต้องถางออกก่อนแล้วมั้ง คิดว่า ออกอยู่กลางกอนะคะ นี่นะคะ นี่หน่อหนึ่ง ข้างในนู้นก็มีนะคะ นี่ข้างใน โอ้ ใหญ่มาก